แต่นี่เล็กก็ซอลเพิ่มติด
สบายดีทุกคนในประเทศและต่างประเทศ ที่รับชม ในงานขาวดำเนาะ งานขาวดำของหมู่บ้าน ของชุมชน ของชุมชนหมู่บ้าน บรรยากาศ บรรยากาศงานขาวดำ
ครับ กราบนมัสการหลวงพ่อลง ฐิตธัมโม เจ้าอาวาสวัดบ้านอังกุลครับ เรียนท่าน ผอ. สุภโชค สำราญล้ำ และท่านสมเด็จ ชาญพินิจครับ อดีต ผอ. โรงเรียนบ้านอังกุล กับผม นายประสบสุข พรหมสิงห์ครับ ผู้ใหญ่บ้านอังกุล หมู่ 7 ตำบลใจดีครับ ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพ เป็นตัวแทน เป็นพิธีกรในงานฌาปนกิจศพของคุณแม่บุ ไชยศรีษะในวันนี้ ครับ ครับ ตอนนี้เราได้เคลื่อนศพคุณแม่บุ ไชยศรีษะมาถึงฌาปนสถานของบ้านอังกุลเรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปจะเป็นขั้นตอนทางพิธีการทางศาสนา ก็จะได้เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ได้ร่วมกันอาราธนาศีลพร้อมๆ กันครับ ขอมอบให้กับ ครับ ลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสุภโชค สำราญล้ำ ผอ. โรงเรียนบ้านอังกุล เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนพระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญครับ
มันก็ แต่โอ้จับกดอยู่เลยด้วยมันก็ ไอ้มันอยู่ไอ้
ประธานนะจุดธูปเทียนกันเลยนะ
เชิญพนมมือครับ บาทก็กราบเทพิธี บาทด้วยความพรหมมือครับ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังภันเต สุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มัคคารัมมนาธัมมา มัคคเหตุกาธัมมามัคคาธิปติโนธัมมาอุปนาธัมมาอนุปนาธัมมาอุปาทิโนธัมมา อติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารมนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมาปัจจุปันนารมนาธัมมาจตาธัมมาปริทาธัมมาจตาปริทาธัมมาจตารมนาธัมมาปริทารมนาธัมมาจตาปริทารมนาธัมมาสนิทัสสนะสัพปฏิฆาธัมมาอนิทัสสนะสัพปฏิฆาธัมมาอนิทัสสนะปฏิฆาธัมมาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเร ตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาติปัจจโยนาทิปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปาสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปาสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปาสโมสุโข
บะเลียบเรียพองบอก
ใช่
เลียบพระตะตะไอพอง หรือตัวเธอนี่จัน
ฮะ
จำอันนี้
โยตัวอีน้อยตัว
เธอพิธีต่อเลย
สองที่นี่เลย
ครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการ
เนสันเนสัน
ทางลูกหลาน ของคุณแม่บุ
สัน
ไชยศรีษะ
โมโย ไม่โมติดไว้ เตียนสัน ถวายเตียนสั้นถวายเตียนสั้น ถวายทานก่อน รับพรก็ทำพิธี หน้าคนเจ้าหม้อนี่โจรหม้อแม่หม้อ
เจ้าอะไรนะคือโจรนี่
นี่โจรหม้อเลิกเตียนนี่หม้อ ตรัวโยได้ยังไงทอนเลิกมือก็ตรัวโย โอ้ยเต้นี่เลยครับ ต่อไปเป็นการถวายทานเนาะถวายกาลพึก กาลพึกสิได้วันกาลพึกกัน เลิกมาอ้อยอยู่ไหนก็บ้านไหนเลิกมาอ้อยอยู่เลย
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Sudinnaṃ dānaṃ vata me dānaṃ, paccayaddānaṃ mātāpitānaṃ ñātikā petānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ hotu. Dutiyampi sudinnaṃ dānaṃ vata me dānaṃ, paccayaddānaṃ mātāpitānaṃ ñātikā petānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ hotu. Tatiyampi sudinnaṃ dānaṃ vata me dānaṃ, paccayaddānaṃ mātāpitānaṃ ñātikā petānaṃ āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ hotu. Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, balaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti, sukhāvahā. Anāgate kāle ម៉ែឪបងប្អូនអើយ អនុមោទនាទាន ម៉ែឪបងប្អូនលែងកើតត្បូងជើងអើយ អនុមោទនាទាន ម៉ែឪបងប្អូនតូចធំ ច្រឡំថ្នាតអើយ អនុមោទនាទាន
นั่นแหละก็สำหรับก็มอบพิธีการให้ท่านผู้ใหญ่นะครับ จัดการ
ครับ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีการมอบทุนสาธารณประโยชน์นะครับ จากลูกหลานของคุณแม่บุ ไชยศรีษะ ขอเรียนเชิญ
ទៅនៅកូនចៅនៅទៅឆារនៅទៅ
คุณแม่บุครับ
ទៅនៅនឹងអ្នកទៅឆារនៅកូនកូន
หน้าศพของผู้วายชนม์ครับ ทุกคนเลยครับ
มันมีอยู่สองอันน่ะ
ครับ สำหรับการมอบทุนให้กับสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านอังกุลครับ